ผมช่างอึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว กระเป๋าใส่ไก่ต่อนะครับผมเป็นงานช่างอึ่งเองนะครับผม ผลงานน้ำนี้นะครับผมเป็นกระเป๋าใส่ไก่ต่อนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นซิป เปิดบนนะครับซิปเปิดขางนะครับผม จะมีรูระบายให้รอบใบครับผม ซิปเปิดขางใส่งานสะดวกสบายครับผม ก้าวไกลเข้าไกลออกบ่เกะกะนะครับผม มี สายนี่ก็สามารถที่ปรับได้ครับผม สายสามารถปรับได้ครับผม มีหูหิวให้ไอ้ครับผม มีหูหิวให้ รูระบายด้านหลังนะครับผมมีช่องเสียบปลั๊กให้ครับผม ช่องเสียบปลั๊ก ฝาหน้าก็เปิดได้ครับผม พื้นหนา3 มิลนะครับผมมีพื้นไอ้ตัวใดมาหาบ่งอครับผมพื้นครับผม มีขอบดันโซ่งให้นะครับกระเป๋าครับผม มีทุกช่วงครับผมขอบดันโซ่งครับผม อันนี้เป็นช่วงซิป เปิดทางครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ซิปเปิดบนครับผมเป็นสายสะพาย2 เส้นครับผม ด้านหน้านี่ครับผม ด้านหน้าก็จะมีกระเป๋า หน้าให้2 ช่องครับผม ฝาปิดครับผม สายก็จะยิบ กากบาทให้นะครับผม ใส่ต้นท่านแข็งแรงต้นท่านครับผม ด้านหลังนี่ก็จะมีช่องเสียบได้สองช่องมีรูระบายให้ครับผม มีขอบกันโซ่ให้ทุกใบครับผม พื้นหนาให้โตได้คือกันครับผม แผ่นร่องหนา3 มิลนะครับผม หน้า เปิด ปิดได้ครับผม ในกับมีซิป ถอดได้ครับผม ร่อง กันที่พ้นครับผม นี่ครับผม งานสะดวกสบายครับผม เขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ช่างอึ่งก็ได้นะครับผม 0612590301 นะครับผม ต่อทางเบอร์ก็ได้นะครับผม หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับผม add ไลน์ก็เพิ่มเบอร์โทรเลยครับผม เบอร์โทรช่างนะครับผม ครับผม ไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผม กระเป๋าใส่ไก่นะครับผม หรือเป็นงานสั่งตัดก็ได้นะครับผม สนใจก็ทักมาครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม เหมือนช่างอึ่งครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยนะครับผม ช่างอึ่งครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับผม สวัสดีครับผม